สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีข่าวสารจาก Bolt นะครับ มาแจ้งให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับผม เราไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามีข่าวสารอะไรมาแจ้งให้กับ คนขับ Bolt ได้รับทราบกันนะครับผม ก็คือทาง Bolt มีการแจ้งมาเกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่นนะครับผม ค่าคอมมิชชั่น เพิ่มเติมนะครับผม หลังจากที่เราได้รับทราบกันเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาทาง Bolt มีการหักค่าคอมมิชชั่น 15% นะครับผม 15% จากคนขับ Bolt นะครับผม เรามาดูตรงเครื่องหมายดอกจันกันนะครับ ในส่วนของ กลุ่มรถแท็กซี่นะครับผมในส่วนของกลุ่มรถแท็กซี่ที่ใช้ บริการในส่วนของรถแท็กซี่จะถูก เก็บค่าคอมมิชชั่นนะครับ20 บาทนะครับต่อเที่ยวและยังคงอิงราคาตามมิเตอร์นะครับผม ก็คือว่าคนที่ขับ Bolt โดยใช้รถแท็กซี่นะครับผมจะถูกเก็บค่าคอมมิชชั่น20 บาทนะครับต่อเที่ยว ส่วนค่าคอมมิชชั่นนะครับผม จะคำนวณโดยอัตโนมัตินะครับและหักออกจากรายได้รายสัปดาห์นะครับผม เราไปดูกันว่า เราจะสามารถ ชำระ หรือว่า ดูผลรวมของค่าคอมมิชชั่นได้ที่ไหนนะครับผมก็ให้เพื่อนๆดูตามหน้าจอได้เลยนะครับ ตรงลูกศรนิ้วมือนะครับผมสามารถจิ้มเข้าไปเลย ตรงรายได้ของวันนี้นะครับผม มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผมสำหรับการชำระหรือดูผลรวม ของค่าคอมมิชชั่นที่เราต้องจ่ายนะครับผม ตามหน้าจอได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็ดูตามหน้าจอได้เลยนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ อยากทราบข้อมูลนะครับผม นะครับ สามารถอ่านและศึกษาดูรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่านไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอหรือ ไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับผม ค่อนข้างเยอะ มากครับ เพิ่มเติมนะครับผม เพิ่มเติม คนไหนที่ ได้ทำการชำระนะครับผม ได้ทำการ ชำระ ด้วย เงิน จากแอป ธนาคารที่เขาระบุมาให้แล้วนะครับผมหรือว่าได้ชำระค่าคอมมิชชั่นไปแล้วนะครับผมอาจใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงนะครับผม 1-2 ชั่วโมง หรือ บางกรณีนะครับอาจจะใช้เวลาถึง2 วันนะครับผม อาจจะใช้เวลาถึง2 วัน ทาง Bolt เขาถึงจะมีการอัปเดตสถานะ ให้เรานะครับผม ถ้าเราไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับผมเราจะถูกบล็อกนะครับผม เราจะถูกบล็อกไม่สามารถ ให้บริการด้วยเงินสดได้อีกต่อไปนะครับ เมื่อยอดคง เหลือของคุณติดลบตามเกณฑ์ข้างต้นนะครับผมก็คือว่าถ้าเรา ติดลบค่าคอมมิชชั่นนะครับผมตามเกณฑ์นะครับ ตรงตัวเลขสีแดงๆนะครับผม เขตพื้นที่กรุงเทพ100 บาทนะครับหรือเชียงใหม่75 บาท และเขตภูเก็ตติดลบ200 บาทนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีการจ่าย เขาก็จะบล็อกเรานะครับผม เราก็จะไม่สามารถขับ Bolt โดยบริการด้วยเงินสดได้อีกต่อไปนะครับ ครับผม